สวัสดีทักทาย FC สมาชิกเบนเทบอลทุกคนทุกท่านครับในหน้าคลิปในหน้าช่องวันนี้เรากลับมาเจอกันครับพฤหัสบดีที่ 15 มกราคม 2569 ครับกลับมาเจอกับเบนซ์แบบนี้เบนซ์ก็จะมีบทความวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆมาฝาก FC สมาชิกทุกวันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยหน้าคลิปหน้าช่องจัดให้เน้นๆ3ทีมที่น่าเลือกเชียร์สำหรับเมื่อวานนี้ภาพรวมผลประกอบการหน้าคลิปหน้าช่องมาให้บานหนึ่งแต่ในบ้านเน้นการันตีมาทุกตัวนะครับทุกคนทุกท่านครับใครอยากได้รับแนวทางทัศนฟุตบอลดีๆนอกเหนือกว่าในหน้าโลกออนไลน์นอกเหนือกว่าในหน้าคลิปในหน้าช่องก็อยากให้ทุกคนอยากให้ทุกท่านไต่ตอง ลังเลใจเปิดใจและเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันช่องทางเข้าครอบครัวง่ายนิดเดียวครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์เขียนไว้ให้แบบชัดเจนเพียงทุกคนทุกท่านเสียเวลานิดนึงอ่านคำบรรยายอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์และทุกคนทุกท่านจะเจอประตูสู่ความสำเร็จส่วนพี่ยูแอปแดงนะครับตรงนี้ขึ้นให้เป็นประจำนะครับหน้าคลิปแอดและก็เพิ่มเพื่อนทักกันเข้ามาได้เลยเข้าหมู่บ้านฟุตบอลกับเบนซ์แบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับอ่ะเพื่อไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้3ทีมที่เป็นคัดสรรและนำมาเสิร์ฟให้ในวันพฤหัสบดีที่ 15 มกราคม 2569 ครับย้ำเหมือนเดิมครับแยกเน้นเห็นผลกำไรไปโฟกัสที่คู่แรกกันก่อนครับเบนขอมองที่บุนเดสลีกาเยอรมันมี1คู่ครับวันนี้คิกออฟเวลา 2:30 น.จะเป็นเจ้าบ้านอย่างเอาบวกณปัจจุบันอยู่ลำดับที่15ครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของยูเนียนเบอร์ลินณปัจจุบันอยู่ลำดับที่9ก่อนเกมคู่นี้เขายกให้กับเจ้าบ้านอย่างเอาบวกครับด้วยโจทย์แนวต้านเปิดมาดูดีกว่ายูเนียนเบอร์ลินเล็กน้อยแต่โจทย์นี้ไม่น่าสนใจสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนอยากให้เชียร์มุดต่ำคู่นี้จะทำสกอร์กันน้อยครับด้วยสถิติ head to head ที่เจอกัน4ใน5เกมหลังสุดนะครับสถิติบ่งชี้บอลออกต่ำตลอดบวกกับผลงานเอาบวกช่วงหลังๆเน้นเป็นพิเศษถ้าเกมลุกไม่ได้เกมรับก็ต้องไม่เสียเพราะถ้า3เกมล่าสุดโฟกัสกันจริงๆในการที่เอาบวกเล่นในบ้านตัวเองมีผลงานที่ดีคุณภาพเกมลุกดีและมีคุณภาพเกมรับที่เหนียวมาเจอกับยูเนียนเบอร์ลินผลงานช่วงหลังก็ดีเหมือนกันครับภาพรวมแล้วคู่นี้ไม่ต้องเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับเชียร์ให้ไม่ทำสกอร์กันเยอะมุดต่ำต่ำเตี้ยและดินสวยที่สุดเท่าที่ดูมาแล้ว ส่วนคู่ที่2ไปมองที่คู่ที่2คู่ที่3ครับไปมองที่กันโชซิไดอิตาลีมี2คู่วันนี้มองคู่นี้ก่อนครับคิกออฟเวลาเที่ยงคืน30นาทีจะเป็นเจ้าบ้านอย่างเวโรนาวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของโบโลญญาครับก่อนเกมเขายกให้กับโบโลญญาครับวันนี้ถึงจะเป็นการรับบทออกมาเป็นเกมเยือนแต่ด้วยชื่อชั้นทีมชื่อชั้นนักเตะนะครับดูเหนือกว่าเล็กน้อยครับวันนี้ น้อยๆนะครับโบโลญญาถ้าหลุดออกเสมอตัวชาไปหนึ่งข้างเบนแนะนำนะครับแนวทางทัศนฟุตบอลนี้เชียร์โบโลญญาครับเบนมองว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเวโรนาจริงอยู่ครับอาจจะหนีตกชั้นและเล่นในบ้านตัวเองก็ตามทีเทียบกันด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นนะครับไม่ดีทั้งคู่แต่พอเจาะลึกกันไปจริงโบโลญญา5เกมหลังสุดเจอทีมใหญ่ๆทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเจอโคโมเสมอเจออินเตอร์มิลานแพ้เจอนาโปลีแพ้เจออินเตอร์มิลานอย่างนี้แพ้พอเข้าใจได้ซึ่งมันแตกต่างกับเวโรนาเวโรนาจะแพ้ทีมใหญ่ทีมเล็กเพราะช่วงอยู่ในหนีตกชั้นบวกกับนัดนี้เบนซ์มองว่าโบโลญญามีโอกาสที่จะกลับมาคืนฟอร์มแกร่งด้วยความมั่นอกมั่นใจเสียเปรียบอาจจะเป็นการรับบทออกมาเป็นเกมเยือนแต่ด้วยเกรดฟุตบอลชื่อชั้นทีมนะครับณปัจจุบันเบนซ์ยังมองว่าโบโลญญามีการเข้าทำที่ดูดีกว่ามีเกมรับที่ดีเกมลุกก็พอเชื่อเนื้อเชื่อใจได้ยังมองว่าวันนี้โบโลญญาน่าเชียร์ครับถึงจะเป็นการรับบทออกมาเป็นเกมเยือนก็ตามทีเถอะแนะนำเชียร์โบโลญญานะครับน้อยๆวันนี้จะปิดประตูแพ้แล้วมีเปอร์เซ็นต์โอกาสที่จะบุกไปเบียดชนะเก็บ3แต้มมีเหมือนกันครับและปิดท้ายสวยๆนะครับกันช่วงเวลาอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจคิกออฟเวลา 02:45 นาทีจะเป็นเจ้าบ้านอย่างโคโม่ครับณปัจจุบันอยู่ลำดับที่6นะครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของรองจ่าฝูงของกันโชซิดาอิตาลีอย่างเอซีมิลานก่อนเกม คู่นี้เขายกให้เอซีมิลานครับถึงจะเป็นการรับบทออกมาเป็นเกมเยือนแต่ด้วยโจทย์และแนวต้านเปิดมาดูดีกว่าโคโมเล็กน้อยเท่านั้นครับโจทย์คล้ายๆกับโบโลญญาครับสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนแนะนำซื้อ2มุมมอง2หน้าอย่างโคโมครับโคโมขึ้นชื่อในการเล่นในบ้านอยู่แล้วภายใต้การนำทีมของเชฟฟาเบกัส11 เกมหลังสุดรวมทุกถ้วยรวมทุกรายการในการที่โคโมได้เล่นในบ้านเล่นในถิ่นฐานตัวเองพวกเขาเล่นดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไม่แพ้ใครมาเลยแล้วมาเจอกับเอซีมิลานจริงอยู่ครับผลงานเอซีมิลานฤดูกาลนี้ถือว่าดีมากๆครับตามหลังอินเตอร์มิลานไม่กี่แต้มแต่เบนมองว่าโอกาสนัดนี้จะแชร์แต้มมีสูงเหมือนกันวัดกันปอนต่อปอนโคโมเล่นในบ้านตัวเองเบนดูหลายนัดแล้วนะครับถ้าทำไม่ได้พวกเขาก็ไม่เสียมีทั้งคุณภาพเกมรับที่เหนียวและมีคุณภาพเกมลุกที่เฉียบคมเฉียบขาดเหมือนกันแนะนำเชียร์โคโมเล่นในบ้านถิ่นฐานตัวเองจะปิดประตูแพ้นะครับเป็น3ทีมออเดิร์ฟร้อนๆมาฝาก FC สมาชิกในหน้าโลกออนไลน์หน้าคลิปหน้าช่องกันก่อนยังย้ำเหมือนเดิมครับทุกคนทุกท่านครับว่า3ทีมเน้นนี้แยกเน้นทุกทีมการันตีกำไรจะประกอบไปด้วยเชียร์มุดต่ำต่ำเตี้ยเลี่ยดินเอาบวกเจอกับยูเนียนเบอร์ลินเชียร์โบโลญญาแล้วก็เชียร์โคโมครับแนวทางตัวอื่นเราไปเจอกันในหมู่บ้านอยากให้ทุกท่านอยากให้ทุกคนนะครับแค่เปิดโลกก็เปลี่ยนถ้าไม่กล้าเปิดใจก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเข้าหมู่บ้านฟุตบอลกับเบนซ์แบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับขอพี่น้องทุกท่านทุกคนดูบอลให้มีความสุขดูบอลให้สนุกแล้วไว้กลับมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ